ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไปดูมาเล่าของพวกเรานะครับ วันนี้อาจจะแปลกตาเป็นนิดนึง เราเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษบินตรงมาจากประเทศอังกฤษเลย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมระหว่าง
Palace
พาเลซเจอกับสเปอร์ ซึ่งแบรดเนี่ยเป็นแฟนคลับเดนตายของคริสตัลพาเลซเลย
Brad, thank you for joining us today.
Thank you.
So Brad is a, a lifelong Palace fan.
Yeah.
Yep. So today we, we are talking about the um, the game
Yeah.
Palace at home to Spurs. So we're going to start today with Palace stat.
เดี๋ยวจะเริ่มกันที่ stat ของคริสตัลพาเลซก่อนนะครับ
สถิติ Palace นะครับ
ของผู้เล่นเจ้าบ้านก่อนละกัน
โอเค ตอนเนี้ย Palace เนี่ยเล่นไป เก้า ชนะ สาม
อยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางตอนนี้
อ่ะ เสมอ สาม แพ้ สาม ตอนนี้มี สิบสอง แต้ม
โอ้สามสามสามเก้านัด
ใช่ใช่เลขสวยนะ มาที่สถิติการเล่นในบ้านของ Palace เนาะแข่งไป สี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ
เก็บได้ห้าคะแนน
แบบได้ ห้า คะแนนจากการเล่นในบ้าน สถิติที่น่าสนใจก็คือยังทำประตูไม่ได้เลยในสองนัดหลังสุด นัดล่าสุดไปโดน
เกมสูสี
ใช่เกมสูสี What is the last last game?
Oh,
You say what close game?
it was it was definitely a close game, you know, it was end-to-end stuff. More against us in a way. Um, we got smashed basically. Um,
So with the loss to Newcastle.
it was it was a loss to um, Newcastle United, four nil.
Yeah, okay.
Um, I think we were very unlucky with the scoreline, but as a team effort, we were we were shocking.
So the the stat show that you haven't scored in their last two matches, which is, which is including the last game too. Uh, Palace ranked seventeen in goals score per match, zero point eight goals. Palace นะครับ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ในการทำประตูต่อนัด คือ ศูนย์จุดแปด ประตูต่อนัด ก็คือแม่งไม่ถึงลูกครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือเก็บ clean sheet ได้มากที่สุดด้วย สี่ เกมอยู่อันดับ หนึ่ง มีเกมรับที่ดี แล้วก็yellow card ใบเหลืองเนี่ยได้ไป สิบสี่ ใบ น้อยมาก คือเป็นอันดับสุดท้ายของลีกอ่ะแล้วก็มาที่ท็อตแนมก็คือสเปอร์
อืม
stat
สเปอร์ stat เนี่ยก็คืออันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นการหาจังหวะเข้าทำยังเป็นอันดับหนึ่งของลีกอยู่ ยิ่งกว่านั้นคืออยู่อันดับหนึ่งของลีกด้วย ก็เป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดของสเปอร์ตลอดกาลเลยนะ
อืม ใช่
แล้วก็อังเก้เนี่ยทำลายสถิติอีกสถิติหนึ่งเมื่อนัดที่แล้วเนี่ยก็คือคุมทีมในซีซั่นแรก
อืม
ได้แต้มเยอะที่สุดตลอดกาล
อืม
ยี่สิบสาม คะแนน
อืม
ใน เก้า นัด
ครับ
ทำลายสถิติของกูซิดิ้ง
ครับ
แล้วก็สถิติเก่าของของ manager สเปอร์วอลเกอร์อะไรสักอย่างซึ่งโอ้ไม่ทันได้ดูในยุคนั้นคือ
อืมอืม
ยี่สิบสอง แต้ม แล้วเขาทำได้มากกว่าก็ ยี่สิบสาม แต้ม อันนี้ก็เป็นเป็น stat ที่น่าสนใจ
อืม
แล้วก็อีก stat หนึ่งที่เราไปหามาคืออันนี้อ้างอิงจากจากเว็บพรีเมียร์ลีกนะ การ tackle ของพาเลซคืออันดับหนึ่งของลีก
เออ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง แต่สเปอร์ตามมาเป็นอันดับสองคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง
อืม
มันสูสีมากในการ tackle พูดถึงเกมรุกของสเปอร์เนี่ยยิงได้ทุกนัดที่สำคัญคือยังไม่แพ้ใครด้วย
ใช่ แล้วก็ยังเป็นอีกทีมหนึ่งที่เก็บ clean sheet ได้มากที่สุด ดูอันดับหนึ่ง
ใช่
คู่กันกับพาเลซเนี่ยแหละ
อะไร
ก็คือสี่แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือเป็น
คือสี่นัด
shot on target per match คือการยิงเข้ากรอบ
Shot on target เนี่ยสเปอร์คืออันดับหนึ่งคือหกสิบเอ็ดครั้ง
ครับ
คือโอ๊คมองว่าเกมของสเปอร์ในยุคฮังเก้มันชัดเจน
อืม
ต้องพูดเหมือนเดิมมันคือการเข้าทำที่ชัดเจนเหมือนเดิมมีความแน่นอนแต่เกมล่าสุดเนี่ยไม่ได้ดูนะก็ฟังจากที่เพื่อนๆของเราเนี่ยเข้ามาในคอมเมนต์ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยเขาบอกว่าเกมที่แล้วเนี่ยสเปอร์เล่นดีในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังพอเปลี่ยนตัวพออะไรแล้วเนี่ยเกมก็ลดลง
อืม อืม ต่อมาคือเป็นสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนะครับ
อืม
ก็คือพาเลซเนี่ยชนะได้ สี่ ครั้ง แล้วก็เป็นการเสมอกัน สาม ครั้ง สเปอร์ชนะได้ สิบห้า ครั้ง ส่วนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยสเปอร์เล่นในบ้านชนะพาเลซเนี่ย หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
จากการยิงของแฮร์รี่เคน ส่วนกลับไปเล่นที่บ้านของพาเลซเนี่ยโดนไป ศูนย์สี่ ครับ Look like you like this score
We, we like that score a lot, yeah. Yeah,
โอเค
totally.
จากการยิงของเคนนะสองลูกโดเฮตี้อีกลูกหนึ่งแล้วก็ซอนลูกหนึ่งครับ ต่อมาเป็นความพร้อมของทั้งสองทีม
ความพร้อมของทั้งทีมอ่ะให้เจ้าบ้าน
Brad, you have any updates on the any in, injured players?
As things stand, our injury list is um, serious. I can't see some of our key players being back this weekend, which is a shame because we really miss Olise and uh, Eze. Mm. These are our creative players, especially Eze in the middle of the park. You know, um, Olise has got a wicked left foot on him for crosses. He has got something like eleven assists already since from the end of last season.
Mm-hmm.
Yes. But he's, he's doubtful, um, which is a hamstring injury. Um, Eze, he's gonna be back late November, so you know, a bit of time to come uh, before he comes back.
Yeah.
Um, Jeffrey Schlupp might be in contention. He might be on the bench, but um, with our new player, um, Franca, he played for the under twenty-ones today. He scored um, in his first. I don't know how long he played for because it was um, it wasn't televised. It was uh, I think it's a European under twenty-one Cup, which I didn't know about. So
แบรดบอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บที่เป็นผู้เล่นที่เอ่อเป็นเป็นตัวหลักของทีมแล้วกันก็คือโอลิเซ่
ใช่ ไมเคิลโอลิเซ่ในแดนกลาง the middle of the pitch
yeah,
right โอเค
yeah, Olise in the middle.
ก็คือเจ็บที่ hamstring ก็ยัง doubtful อยู่ก็คือยังยังต้องรอเช็คดู
อือหือ
เช็คอาการอยู่ แล้วก็เป็น
เอเซ่
อ่าเอเซ่เจ็บที่ hamstring เหมือนกัน ก็ late November น่าจะกลับมาได้ ส่วนเอ่อเจฟ
จอร์แดนชุป
เอ่อเจฟฟรีย์
เจฟฟรีย์ชุป
เจฟฟรีย์ชรุป
Shut up.
ชิลบ
Shut up.
โอเคสลบก็เจ็บที่ hamstring เหมือนกันก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตแต่
เออแต่แบรดแบรดคิดว่าน่าจะอยู่ในม้านั่งสำรองไปก่อน
ใช่ใช่
ในในแมตช์นี้
แล้วก็เมื่อกี้แบรดกล่าวถึงตัวใหม่คือ
ฟรังกา
ฟรังก้าคือเป็นนักเตะบราซิเลียนใช่ไหม
เออเป็นเป็นดาวรุ่งบราซิเลียน
คือนัดที่แล้วได้ลงแล้วใช่ไหม he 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 was on the pitch last game.
Yes, he played last game. He come on as a sub. Him and Rak-Sakyi.
รักสกี้
That's it, yeah. When they come on, they're, they're young players. They got pace. They've got skill.
โอเค
So they changed the game for the better, but we still lost four nil.
So Brad บอกว่าเอ่อแต่
Franca and Rak-Sakyi.
รับสกี้เนี่ยลงมาเมื่อเกมที่แล้วก็ยังเด็กอยู่ยังมี skill ยังมี pace ยังมีความเร็วแต่ก็ช่วยไม่ได้แม่งแพ้อยู่ดี
อืม
อ่ะ
คือต้องบอกว่าแบรดมันหวังกับไอ้ฟรังก้านี่มากนะคือคือเขาหวังว่าตัวเนี้ยจะเข้ามามี
อืม
Impact อะไรบางอย่างให้กับทีม
ก็มาจากลีกบราซิลมาจากฟลามิงโก้อ่ะก็
อืม
มันต้องปรับตัวแล้วก็เกมที่แล้วไปเจอ
แล้วแม่งเพิ่งหายเจ็บด้วย
ใช่ไปเจ็บหลังมาเกมที่แล้วไปเจอนิวคาสเซิลซัดซะยังมองไม่เห็นอะไรอ่ะกลับมาที่สเปอร์บ้างมีใครบาดเจ็บมั้ง
สเปอร์เนี่ย สเปอร์ผู้เล่นบาดเจ็บก็หน้าเดิมไรอันเซซิยง เบนทันคู โซโลมอน เปริซิตเนี่ยก็ก็อยู่หน้าเดิมๆส่วนตัวอื่นจากแมตช์ที่แล้วเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บที่
เออ
report เข้ามาเพิ่มเติม แล้วก็บิซูมาน่าจะกลับมาลงได้ละในตำแหน่งกองกลาง
อืม
น่าจะแทนฮอยเบียกก็ยืนคู่ปาบซาเหมือนเดิม
อืม
ในโอ๊คมองว่าอย่างนั้น แต่ฮอยเบียกก็แมตช์ที่แล้วโอ๊คดูแค่ครึ่งแรกนะฮอยเบียกก็เล่นใช้ได้นะ มีมีจังหวะที่ตัดบอลได้ แต่สิ่งสำคัญคือในการทำเกมและการยังสู้บิซูมาไม่ได้
อืม อืม
ก็เลยคิดว่าบิซูมาน่าจะกลับมายืนคู่ปาบซา
ต่อมาที่ผู้เล่นที่น่าสนใจหรือว่า key player ของทั้งแต่ละฝั่ง
Key player ของโอ๊กอะโอ๊กยังมองว่าเกมนี้โอ๊กมองว่าซอนนะ เพราะซอนเนี่ยเป็นตัวที่ชอบยิงพาเลซเหมือนกัน
อืมอืม
นอกจากแฮร์รี่เคนแล้วก็มีซอนเนี่ยแหละที่ชอบยิงพาเลซ
ครับ
แล้วก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดมีจังหวะให้เขาแม่งตุ้มหาย
เออ
เหมือนแมตช์ฟูลแลมอย่างเงี้ยซอนได้ง้างน้อยมากแต่ตุ้มเดียวหาย
อืม
แล้วคมกริบมากช่วงนี้กลับมาเล่นได้ดีต่างจากฤดูกาลที่แล้วละกันที่
คือซอนเนี่ยพอได้รับบทบาทใหม่มาเป็นเบอร์เก้านะเต็มตัวยืนหน้าเป้าอ่ะคมมากซอนเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านๆมาจะเป็นออกทางด้านฝั่งซ้าย
อืม ใช่ เล่นเป็นเบอร์สิบเอ็ด
ใช่แต่ว่าจุดเด่นของซอนนอกจากความเร็วแล้วก็จะเป็นความเฉียบคม
ใช่โอ๊คมองว่าใช่ปีนี้โอ๊คมองว่าซอนเล่นเล่นบอลด้วยด้วยที่ไม่ใช้ร่างกายเยอะเหมือนเมื่อก่อน
ใช่ไหม
มันเลยทำให้เขาแบบยิงได้แล้วก็ยืนระยะได้
ครับ
แต่ว่าเราสังเกตได้ว่าซอนน่ะถูกเปลี่ยนออกแทบทุกแมตช์เลยนะไม่รู้ในเรื่องของแท็กติกหรือเปล่า
อืม
หรือว่าในเรื่องของความฟิตของซอนหรือเปล่าที่จะยืนระยะไม่ได้
โอเค
แต่โอ๊คมองว่าซอนคือ key player ในระดับนี้มาที่พาเลซกันบ้าง
โอเค So Brad, who are the player that do you think gonna impact the game the most?
Up front, I would say probably Eduardo.
Okay.
He's had uh, four goals already. He was reaching a bit of decent form before the international break, come back and didn't have a great game last. So, um, you know, I can't see anyone influencing the great game Unless we get these two young kids on from the start, you know, um, Rak-Sakyi and uh, Franca. But
So if you if you have to, to choose one player who going to do the difference on this game, who is gonna be?
I, I would say bring Franca in, give him a chance.
Okay.
We, we've spent a lot of money on him from the Brazilian side. Throw him in the deep end, see what happens. We've got nothing to lose. Spurs, they're on fire at the moment. So we, we've got to take the game to them.
Mm.
So with our injuries, we, we haven't got a lot of choice.
Right.
We've got a very narrow bench, so I think we should take a gamble.
So you think you think it it is uh Frank Frankgate?
I, I Frank, I'd like to, but I can see him being on the bench. I can see uh, Roy Hodgson playing it safe and putting the same lineup. All depends on our front two, Eduardo and um, Mateta. If we go four four two, then maybe we can hold Spurs off for a longer period of game and then bring the two youngsters on that have got the pace, the skill to cause trouble down the flanks. But it's, it's gonna be a tough game.
แบรนด์เนี่ยยังหวังในตัวฟรังก้ามากก็คือเขาเขาเชื่อว่าพาเลซเนี่ยจ่ายเงินไป
เยอะ
จ่ายเยอะกับตัวนี้เขาก็ยังมีความหวังแต่ว่าเขายังคิดว่ามันมันคงอยู่ในอยู่ใน bench อะอยู่ในมานั่งสำรองอยู่อะอาจจะเปลี่ยนมาแต่ว่าแต่ว่าก็
มันเป็นเกม
depends on ว่าพาเลซจะจะใช้แผนไหนด้วย
อืมอืม
ต่อมาเป็นความน่าจะเป็นของเกม
คือโอมองว่าพาเลซอะมันเล่นเกมรับอยู่แล้วซื้อเกมรับในการที่เล่นกับสเปอร์ที่ช่วงนี้มันมันฮอตมากอาจจะพูดตรง
ใช่ใช่
ฮอตฮอตที่สุดแล้วในในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้
อืมอืม
แล้วพาเลซคงจะซื้อเกมรับพาเลซเล่นเกมรับได้มีวินัยในการเสียใบเหลืองในการเข้าทำฟาวล์อะไรเงี้ยแล้วก็ clean sheet มันเป็นตัวบอกว่าการเล่นเกมรับของพาเลซมันดีแค่ไหน แต่ว่าในนัดล่าสุดเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเกมรับของพาเลซเนี่ยก็ไม่ได้ดีขนาดที่คิดไว้ใน stat ที่มันบอก
อืม พาเลซอะต้องบอกว่าสถิติอะเหมือนเหมือนตรงข้ามกับสเปอร์นะ
อืม
เออเพราะว่าสเปอร์เนี่ยมีสถิติที่ยิงประตูต่อเกมอะสูง
อืม
ในทางตรงกันข้ามของพาเลซอะแม่งต่อเกมอะน้อยมาก
ใช่ ใช่
ยิง ศูนย์จุดแปดอะ
เออ
คือแม่งยังไม่ถึงลูกเลยอะแต่สเปอร์แม่ง สองจุดสองอะคือต่อเฉลี่ยต่อเกมคือยิงแม่งยิงสองลูกเออแล้วก็สถิติในเกมรับ
อืม
clean sheet น่ะ
ก็เยอะ
ก็เยอะเหมือนกันนะดีเท่ากัน
อืม
เออแต่คราวนี้ก็ต้องลองมาดูนะว่าเราจริงๆพาเลซจะเอาไหวไหม
อืม
เออ
คือโอมองว่าถ้าความน่าจะเป็นของเกมนะ กองกลางอ่ะ เท่าที่ดูแมตช์เจอนิวคาสเซิลนะ พาเลซกองกลางไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
พอพูดตรงกองหน้าไม่ต้องพูดถึง เพราะบอลไม่ไปถึงเขาทั้งมาเตต้า
อืม
ทั้งเอดูอาร์จะยิงยังไงอ่ะ มันลำเลียงบอลไปไม่ถึง แล้วก็เล่นเกมรับอย่างเดียว โอก็เลยมองว่าเล่นอย่างเงี้ยก็รอโดน โดนเท่าไหร่เท่านั้นเอง
อืมอืม
คิดว่าความน่าจะเป็นของเกมนี้ก็เป็นอย่างนั้น คือสเปอร์ก็ก็ดาหน้าบุกไปเรื่อยๆอ่ะยิงได้เมื่อไหร่ก็ก็เมื่อนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คำถามที่สำคัญคือยิงได้เมื่อไหร่นั่นแหละคือคือตัวแปรสำคัญ
ก็บุก เออ อืม อืม อืม
ไม่งั้นมันจะกดดันเกมกับลูตันหรือเปล่า เกมกับเชฟยูหรือเปล่าที่
อืม อืม
บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปแล้วยิงไม่ได้เนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
ไม่แน่ใจว่าการแก้เกมของน้าแองเวลาที่เจอเกมที่เจอทีม park the bus อย่างเงี้ยมันจะทำได้ดีแค่ไหน
มาทางฝั่ง Palace มั่ง What are your thoughts on about this upcoming game? So so
Not good. The thoughts are not good. <laughs>
Okay, so I just asked him briefly. He said um, it's gonna be Palace all about defense.
I agree with you. I, you know, I think our defence is gonna have to be on point. You know, no mistakes like they did against Newcastle. Um, we've got to put a strong defensive, um, performance in. If we're gonna get anything out of this game, it's gonna be counter-attack.
Right.
But again, our injuries show how narrow our bench is. You know, look at the players that will probably come on
Mm.
the second half Spurs, and you look at ours, you know, they haven't had a lot of game time.
Mm-hmm.
So it's gonna be a hard game for sure, you know, but we're gonna defend well. That's what we gotta do.
Mm-hmm.
And
It's all about defense for Palace.
it's gonna be, yeah, but that's, that's what Spurs are gonna think. So if we can, we, we like teams to come at us. Palace like teams to have the ball. We like letting them have that because when we've got a fully fit squad, we've got pace. You know, okay, we've lost Wilf, but we have got players that can cover him or what he used to do. It's giving him the chance.
Mm-hmm.
So it's definitely gonna be defend well and take your chances on the counter-attack.
โอเค so เอ่อ Brad ก็บอกว่าฝั่งฝั่ง Palace เนี่ยก็คือเขา
อืม
agree ที่เหมือนอย่างที่โอพูดอะก็คือ it's all about defense ในเกมเนี้ยก็น่าจะเป็น Palace ที่ defense ที่ต้องมาเล่นเกมรับ แล้วก็ใช้จังหวะ counter attack
อืม
เออแล้ว Palace เนี่ยชอบเกมแบบนี้ด้วยชอบ
อืม
ชอบให้ผู้ต่อสู้เนี่ยได้บอลบุกเข้ามาแล้ว Palace รอโต้กลับ แต่ก็อีกแหละก็คืออ่าในในส่วนของมานั่งสำรองอ่า
อืม
Palace มีจำกัดมาก เพราะว่าอย่างที่บอกไปในตัวเจ็บ
ตัวความหวังทางนั้นนะโอลิเซ่เอเซ่
ตัวของบักนั้นสรุปก็คือว่าตั้งรับรอสวนกลับ สรุปฟันธงลงสกอร์ เริ่มที่แบดดีกว่า What is your prediction for the score line?
I, I cannot say Palace are gonna lose 'cause that's not in my blood.
Yep. Yep.
No, I think Palace are gonna win every game.
Oh God damn.
Even Newcastle, I thought we were gonna win it.
Let's do this. One score for Palace fan, but one one score for reality.
All right, for, um, my fantasy score,
Right.
yeah, I would like to see us win two nil to Palace.
Okay.
Yeah. On a serious note, I think if we defend well, we might come away with this with a draw.
Okay.
อืม
What one one nil nil
one one.
one one
one one.
โอเคอ่าโอเค กลับมาทางที่ฝั่งโฮปมั่งฝั่งสเปอร์ยังไง
สำหรับโอ๊กนะโอ๊กว่าเกมเนี้ยถ้าพูดตรงนะ สบาย เจอพาเลซทีไรสบาย
He said it's easy game, bro. <laughs> It's gonna be very easy game.
Yeah, for Palace, yes.
จี จี easy จี จี easy
<laughs>
เพราะว่า ห้า ปีหลังอะยกเว้นนัดก่อนหน้านี้นะ สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง มาตลอด แล้วก็มีปีมีมีแมตช์ที่แล้วเนี่ย ล่าสุดเนี่ย หลุดไปหนึ่งศูนย์
เออ
เออเพราะหลุดไปหนึ่งศูนย์เพราะอะไร คอนเต้
เออ
เล่นเกมรับรอสวนแล้วก็เจอบอลอุด มึงก็อุดกันทั้งคู่มึงก็ทำอะไรไม่ได้ และขนาดแบบไอ้ช่วงนั้นคือช่วงถ้าจำไม่ผิดคือช่วงคอนเต้แบบหมดใจแล้วอ่ะ
อืม อืม
มันก็หนึ่งศูนย์อะไรเงี้ย
อะไรเงี้ยเออ
แต่ช่วงคอนเต้ที่มันยังเล่นดีๆอยู่อ่ะขนาดเล่นเกมรับอ่ะ
สี่
มันยังถองไว้สี่เม็ดน่ะ
เออ
เออแล้วแล้วบอลนะแองมันบอลบุกอ่ะ
อ่ะเอามาเลย
สามศูนย์
สามศูนย์
ผมว่าสามศูนย์
three nil
You mouth.
โอเคก็สำหรับวันนี้นะก็ประมาณนี้นะ
ก็เป็นความคิดเห็นเป็นรูปแบบใหม่ๆที่ที่เราลองเอามาเพื่อชาวช่องแฟนๆของพวกเราแล้วกัน หรือใครที่คอมเมนต์ยังไงฟังไม่ทันยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ เราตอบทุกอันนะครับ เราตอบเองทุกอันเลยพูดตรงๆตอบเองทุกคอมเมนต์เลยคอมเมนต์มาได้ว่าชอบแบบนี้อยากให้ทำต่อทีมอื่นก็ได้หรือไม่
ครับผม ก็ใคร
ไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้
เอ่อ ใครอยากให้แบรดมีส่วนร่วมตอนคลิปหน้าหรือแมตช์อื่นๆก็คอมเมนต์มาได้ แต่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้
ครับ
บอกเลยว่าถึงพันเมื่อไหร่มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนแน่นอนช่วยกดด้วยสำหรับคลิปนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ
โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันกับเล่าหลังเกมจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Ready, ครับ